เธอเป็นเจ้าของสุสานเหรอ แต่เธอดูเหมือนเด็กสาวอยู่เลยนะ ผู้ท้าชิง เธอเรียกพวกเราว่าผู้ท้าชิง ไม่ใช่โจร หรือว่านี่จะเป็นกำดักของสุสาน และเธอก็กำลังรอพวกเราอยู่ ศิษย์น้องหญิงคนนี้เป็นนักบุญหญิงจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหยาซี มีคำถามที่จะถามผู้อาวุโส โอ้ เจ้าเป็นศิษย์จากเหยาซีเหรอ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีนักบุญหญิงคนใหม่ หลังจากที่เหยาซวนจากไปได้ไม่นาน เธอเรียกนักบุญหญิงผู้ยิ่งใหญ่เหยาซวนด้วยชื่อจริงๆ ผู้อาวุโสคนนี้คือปราชญ์คนที่สามใช่หรือไม่ นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนที่สามเหรอ ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนที่สามและนักบุญหญิงเหยาซวนเป็นบุคคลที่ทรงพลังในรุ่นเดียวกัน ผู้อาวุโสคนนี้ไม่ได้เริ่มต้นบนเส้นทางสู่การเป็นเทพเจ้าพร้อมกับนักบุญหญิงผู้ยิ่งใหญ่เหยาซวนเมื่อสามร้อยปีก่อนไม่ใช่เหรอ นักบุญหญิงผู้ยิ่งใหญ่เหยาซวนล้มเหลว แล้วทำไมเธอถึง ทำไมฉันถึงมีชีวิตอยู่ใช่ไหม นั่นไม่ใช่สิ่งที่รุ่นน้องคนนี้หมายถึง เส้นทางของการเป็นพระเจ้านั้นคืออะไร มันจะเป็นการดีกว่าที่บอกว่ามันเป็นเส้นทางสู่การทำลายล้าง มันไม่สำคัญว่าเจ้าจะเป็นจักรพรรดิตราบใดที่เข้าสู่เส้นทางนี้ เจ้าจะถูกกำหนดให้ล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นปีศาจสวรรค์ เหยาซวน และคนอื่นๆทั้งหมดก็ตาม เนื่องจากเจ้าเป็นลูกหลานของเหยาซวน ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเดินไปตามเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ ฉันจะปกป้องมัน ใช่แล้วจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดเหล่านั้นได้ล้มเหลว แล้วการฝึกฝนของเราจะมีความหมายอะไร มันจะดีกว่าไหม ถ้าหากพวกเรายอมแพ้ในตอนนี้ และตลอดไป ไม่ ปีศาจตัวนี้กำลังล่อลวงเรา ศัตรูแข็งแกร่งคาดเดาไม่ได้จริงๆ แม้แต่ท่านผู้นำก็ยังติดอยู่ในกำดักลวงตา แทนที่จะรอให้เธอสังหารพวกเราทั้งหมด จะดีกว่าไหม ถ้าหากพวกเราเสี่ยงที่จะต่อสู้และพยายามหลบหนี ฮ่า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 เจ้ากำลังหัวเราะอะไร หัวใจเต่าของศิษย์ธรรมดาคนนี้ไม่มั่นคง แต่ทำไมเขาถึงตื่นเร็วขนาดนี้ ฉันคิดว่าคำพูดของผู้อาวุโสนั้นมันผิด โอหังนัก เจ้าคิดว่าสิ่งที่ข้าพูดไปมันผิดงั้นเหรอ ท่านผู้นำ ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนที่สามคนนี้แข็งแกร่งกว่าจักรพรรดินี อย่าทำให้เธอโกรธเลย ผู้ที่ฝึกฝนเต๋าคือผู้ที่ฝืนชะตากรรม ถ้านั่นคือสิ่งที่ผู้อาวุโสคิดจริงๆ ถ้าอย่างนั้นผู้อาวุโสคนนี้ก็น่าจะล้มเหลวไปพร้อมกับนักบุญหญิงเหยาซวนผู้ยิ่งใหญ่ แล้วทำไมตอนนี้เธอถึงมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ล่ะ เจ้าเด็กน้อย เจ้ากล้าที่จะพูดจาหยิ่งผยองได้ขนาดนี้เลยเหรอ ดีดี เยี่ยมมาก ฮ่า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  ด้วยเจตจำนงเช่นนี้ เจ้าดูเหมือนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มากจริงๆ เอ๊ะ เหมือนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ฉันเหรอ ตามที่คาดไว้ ท่านผู้นำสามารถส่งผลกระทบต่อปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนที่สามคนนี้ได้ เจ้าหนู ในเมื่อเจ้าสามารถทำให้ข้าประทับใจได้ ข้าจะให้โอกาสในการปรับปรุงร่างกายให้กับเจ้า เอ๊ะ เดี๋ยว อย่าได้โทษผู้อาวุโสคนนี้ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอเรื่องดีๆแบบนี้ เอ๊ะ นี่คือเส้นวิญญาณโลหิตสายฟ้ามังกร เขาเป็นพระเจ้าที่แท้จริง ฉันแค่ผ่านมาและแวะเข้ามาดูน่ะ ไม่ต้องกังวล ฉันจะรีบออกไปในทันที เอ๊ะ เด็กคนนี้ชั่วร้ายมาก ไม่เพียงแต่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่เส้นวิญญาณโลหิตของเขาก็สามารถยับยั้งพลังทางจิตวิญญาณได้ คุณทำให้ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนที่สามตกตะลึง ได้รับการทักษะ การอ่านใจ มองผ่านความคิดของผู้คน และได้ยินเสียงที่อยู่ภายในจิตใจของพวกเขา เมื่อใช้งานจะอยู่ได้ภายในหนึ่งชั่วโมง หลังจากใช้แล้วการทักษะนี้จะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป ดีเลย อะแฮม ร่างกายนี้ของเจ้าดีมาก ดูเหมือนว่าโอกาสนี้จะไม่เหมาะสมกับเจ้า ข้อแก้ตัวของผู้อาวุโสเป็นที่ยอมรับ หุบปาก ไว้หน้าฉันหน่อย เมื่อสามร้อยปีก่อน ฉันได้รับบาดเจ็บสาหัส มีเพียงเศษเสี้ยวแห่งจิตวิญญาณของฉันเท่านั้นที่สามารถยังคงอยู่ได้ สุสานแห่งนี้เป็นเพียงมรดกชิ้นสุดท้ายของฉัน มรดกของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนที่สาม นี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แรงกดดันที่พวกเจ้าเจอเมื่อกี้นี้เป็นเพียงรอบแรกของการทดสอบ ผู้ที่ไม่สามารถผ่านได้ก็คือคนที่แพ้ และคนที่แพ้ก็มีเพียงตอนจบเดียวเท่านั้น ก็คือความตาย เอื้อ หือ ถ้าล้มเหลวก็มีแต่ความตาย ผู้อาวุโสคนนี้โหดร้ายเกินไปแล้ว การทดสอบจะดำเนินต่อไป นอกจากนี้ฉันอยากจะเตือนว่าทุกคนสามารถรับมรดกของฉันได้ก็ต่อเมื่อมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ได้เท่านั้น เธอมันนางผู้หญิงบ้า การทดสอบของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนที่สาม